สวัสดีครับ คลิปนี้แอมมอสก็จะมาพูดมุมมองของทองคำนะครับ ในวันที่สามนะครับ เดี๋ยวเปิดตลาดมาก็ใช้มุมมองอันนี้เทรดได้นะครับ วันที่สามกรกฎาคมนะครับ ก็เดี๋ยวแอมมอสจะขอเริ่มจากทองคำนะครับ ซึ่งทองคำใน time frame ห้านาที สิบห้านาที และก็ สามสิบนาทีเป็นโครงสร้าง buy ชัดเจนนะครับ ซึ่งตอนนี้ใน time frame สามสิบนาทีนะครับ ก็ขึ้นมาถึงเป้าเมื่อวันศุกร์ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่บริเวณ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง นะครับ ซึ่งตอนนี้ Sto เริ่มค้างลงหลาย time frame แล้วนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่กราฟจะย่อลงมา retest ก่อนนะครับ แล้วค่อยปรับตัวขึ้น หรือถ้าขึ้นมาเจอแนวสำคัญก็อาจจะปรับตัวกลับมาเป็นฝั่ง sell ได้นะครับ แต่โดยรวมภาพรวมในโครงสร้างใหญ่นะครับจะให้หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ซึ่งตัวของหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแนวต้านที่สำคัญที่สุดนะครับ จะอยู่บริเวณ สามสิบ ถึงบริเวณ สามสิบสี่ นะครับ ตรงนี้เป็นจุดบังคับ sell ของหนึ่งชั่วโมง ถ้ายังไม่ผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับมาเป็นฝั่ง sell ต่อนะครับ แต่ตอนนี้ใน time frame ย่อยนะครับ เอ็ม ห้า ยังไม่มีโครงสร้าง sell มาให้นะครับ ก็ต้องมารอดูในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่สามกรกฎาคมเปิดตลาดนะครับ ว่าจะมีโครงสร้าง sell มาให้ตอนไหนนะครับ อันนี้เป็นเป้าขึ้นของ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ส่วนเป้าขึ้นของ สิบห้า นาทีนะครับ ยังมีเป้าค้างขึ้นที่บริเวณ หนึ่งเก้าสองห้า นะครับ ที่แนวฟิโบ สองจุดหกหนึ่งแปด ใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดตลาดมาแล้วเดี๋ยวมารอดูโครงสร้างกันนะครับ ส่วนท่านที่ติดออเดอร์ sell อยู่มีโอกาสย่อไหม ยังมีโอกาสย่อนะครับ แต่ก็ต้องรอข่าวอย่างอื่นมาเปลี่ยนหน้านิดนึงนะครับ เพราะว่าที่ทองคำปรับตัวขึ้นมานะครับ ด้วยเหตุผลของข่าววันศุกร์ที่ออกมาแดงนะครับ แล้วก็ข่าวตอนสามทุ่มคาดการณ์เงินเฟ้อนะครับ ที่ออกมาเงินเฟ้อลดลดลงนะครับ ก็เลยส่งผลทำให้เฟดก็เลยส่งผลทำให้คนอาจจะมองว่าเฟดไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ก็เลยทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นมานะครับ แต่แอมมอสไปดูในเฟดวอทูแล้วเปอร์เซ็นต์การขึ้นดอกเบี้ยยังคงสูง และกองทุน เอส พี ดี อาร์ ยังคงขายทองอยู่นะครับ ก็ยังมีโอกาสลงครับ ซึ่งส่วนตัวแอมมอสถ้าเด้งขึ้นมาแอมมอสก็จะหาจังหวะ sell นะครับ ทองคำก็ให้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเขาผ่าน สองห้า ไปได้ ถ้ามันมีโครงสร้าง sell นะครับ จะอยู่ที่เป้า สาม สามสาม นะครับ เป้า สองจุดหนึ่งแปด ของ time frame สามสิบ นาทีนะครับ ซึ่งแนวนี้จะเป็นแนวที่แข็งนะครับ โซนนี้มีโอกาสย่อมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู GJ นะครับ GJ ก็เป็นโครงสร้าง buy นะครับ ซึ่งแอดบอทให้แค่เส้นเดียวเลยนะครับ ที่ หนึ่งแปดสองจุดสองศูนย์ห้า ถ้าไม่หลุดราคานี้นะครับ มีโอกาสมาที่เป้า หนึ่งแปดสี่จุดสี่ นะครับ ที่แนว Fibo สองจุดหกหนึ่งแปด นะครับ ที่แนวนี้ ตอนนี้ยังไม่มีโครงสร้าง sell ให้นะครับสำหรับ GJ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมา Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็เมื่อวันศุกร์นะ มีข่าวเลยส่งผลลบกับ Bitcoin นะครับ ก็เลยทำให้ Bitcoin ปรับตัวร่วงลงมา แต่สุดท้ายพอหมดแรงข่าว Bitcoin ก็กลับขึ้นมาในกรอบเดิมนะครับ ซึ่ง Bitcoin มีเป้าขาขึ้นอยู่ที่บริเวณ สามหนึ่งเจ็ด นะครับ ถ้า Bitcoin ไม่มีข่าวมาลบนะครับ Bitcoin จะเป็นฝั่ง buy นะครับ จะมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงนะครับ เพราะว่า Bitcoin ยังมีข่าวดีคอยสนับสนุนอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นมุมมองทองคำนะครับสำหรับแอดมอสนะ มุมมองทองคำมุมมอง GJ แล้วก็มุมมอง Bitcoin นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยงเดี๋ยวแอดมอสจะมาวิเคราะห์กราฟให้อีกทีหนึ่งในไลฟ์นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน